แรกเลยเนี่ยกระแสจิ้นเนี่ยมันไม่ใช่นุ่นหนู
เพราะว่ามีมีทีมเดี่ยว อ่ารุ่นสามสิบอัพ
มันเป็นนุ่นแนท
นะกำลังต่อเลยนะครับ
แต่เราแค่มองว่าเออจะไปจับผิดทางทำไม เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยจะไปให้ FC เขาคำผิดทางทำไม ก็ให้ก็ก็พาเขาไปให้มันถูกทางเลย หนูก็เลยเปิดด้อมพ่อโอป้ากับเบียร์ตาโต จะไปจะไปนุ่นกับแนทเนี่ยเพื่อนกันเลย เพื่อนกันเลย แต่ก่อนเนี่ยจะเล่านะ คือจริงๆแล้วอะนุ่นกับแนทเนี่ยเป็นเพื่อนกัน และแนทก็มาชวนนุ่นไปเล่นลิเกด้วย ก็คือแบบไปรับเชิญอะนะ และนุ่นกับแนทเนี่ยก็ไปรับเชิญ อ่าสวัสดีค่ะ คุณปอนหนูว่าเห็นคลิปตลอดเลยนะ ที่ทำเอ่อกู้ภัยอะที่ไปส่งคนป่วยไป
อ่ะที่ไหนนะ
ไปแบบไปรับศพไปส่งอะไรอย่างเงี้ยหนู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 ดูคุณปอนตลอดนะ
ที่คนกันคุณโม
เขาหนูเห็นหนูเห็นเขาเขาเขาทำดีหนูเลยขออนุญาตพูดกล่าวถึงนิดนึงเห็นเขาเข้ามาในไลฟ์พอดี
เอาดีใช่ไหม พี่โจพี่โจมาแล้ว
ขอบคุณแบบ
ต้นตะเคียน
อยากขอบคุณแทนทุกคนนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในการทำดีนะคะ
หมอต้นหมอต้น ส่งน้องมาแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ที่แวะเข้ามาในไลฟ์นะคะ
จับประกบคู่
เดี๋ยวเราได้ save คุณพีอีกอ่ะหนูจะเล่าแบบนี้
เออจ่ายจ่ายตัวสติลก่อน
คือ มีงานงานหนึ่งที่แนทรับเชิญนุ่นไปนะ มีงานงานหนึ่งที่แนทได้รับเชิญนุ่นไปใช่ไหมพอแนทรับเชิญนุ่นไปปุ๊บเออนุ่นก็ไปเล่นแล้ววันนั้นเป็นวันที่นุ่นกับหนูว่าเจอกันครั้งแรก
ใครใครใครสติล อาร์ตเป็นคนสติล ไอ้เดี๋ยวมันมันมันแพ้ตกแล้วไม่จ่ายอ่ะมันจะมีปัญหากัน
แล้ว แล้วไอ้ไอ้ไอ้ตาไอ้ตาตาเล็กเราอ่ะไอ้เจ้าตาเล็กเราอ่ะเขาก็มองแบบ
ทีมงานสติลฮะ อ่าแพ้สติลหนึ่งตัว
เขาก็ดึงหน้านะหน้าก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วใช่เขาก็จะดึงหน้าแบบ
อ่าพงพัน อ่าแล้วจ่าย
แม่แม่ฝากถาม daddy แนทเรือต้องออกแล้วไหม daddy แนทเดี๋ยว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 พีระดาจัดให้นะแต่ขอของานมั่นคู่แรกผ่านไปก่อนได้ปะ แล้ว ไอไอไอตัวเล็กอะไอไอตาเล็กเขาอะไอตาเล็กเขาก็มองเขาก็ดึงหน้าใส่นูนครับ อะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จปุ๊บอะเขาก็จบงานไปแล้วก็ไม่มีอะไรกันทีไม่มีอะไรไม่ได้คุยอะไรกันนะทีเนี้ยเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บ เขาก็มาไลฟ์ขายของเมื่อสี่ปีที่แล้วแล้วก็ไลฟ์ขายของ คุณตาเล็กอะคุณตาน้อยอะเขาก็เข้าไปในไลฟ์ พอเข้าไปในไลฟ์ปุ๊บ ก็แบบ
ของของที่ถึงครบแล้ว
สวัสดีครับอะไรเงี้ย
มือสติล
สวัสดีค่ะ
เจ้าเพจเจ้าเต็งเจ้ารอง
อะไรอย่างเงี้ยคนนั้นอะนะคนนั้นอะคน
โอเค เอาไปรับ
คนคนคนนั้นอะก็
สติล
สวัสดีค่ะ
ขอจับสลากนะครับขออนุญาตจับสติล
อะไรประมาณนี้ เขาก็
ที่เมื่อ
แกล้งเอฟของแกล้งเขาก็เป็นลูก
จะใช้ต่อ
feel ลูกค้าอะไรเงี้ยช่วยซื้อของอะไรเงี้ย
อ่าเพชรสี่ร้อย เอาไปรับ มือสติลพงพันธ์
เอากี่ถุงอะไรอย่างงี้เออ
กับเจ้าบอย แล้วก็มี
ดูดูกัน ดูดูกันเอาแต่ว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปค้นดูเก่าๆมากนะว่าเออก็
เจ๊กับเออันนี้
เว้ยระวังโดนตัดเด็ก เออคนคนที่แก้มป่องๆตาโตๆอ่ะ
เอามาชม อีกเน้นเพื่อน
นั่นแหละ มาใน feel ลูกค้ามาใน feel ลูกค้าก่อน แล้วก็หลงรักลูกค้าแล้วหนึ่ง <laughs> ฉันอยู่สนามบอลแล้วฉันหัวเราะดังมาก แล้วก็ รักแท้แพ้จับยวน
อุปกรณ์ผักสด เน็ตพระเครื่องก็มีเจ้าเกมปราโมท
รักแท้แพ้
มีอ่านณัฐวุฒิ
เอ็นกระดูกหมู รักแท้แพ้เอ็นกระดูกหมู มนรักจับยวนมนรักเอ็นกระดูกหมู <laughs> เขาก็มาใน feel ลูกค้าก่อน แล้วก็แม่ค้าก็หลงรักลูกค้า <laughs> ทีนี้ก็ เราก็คุยกันเรื่อยมาก็คุยคุยคุยกันเรื่อยมาอะไรอย่างเงี้ยแหละ จริงอันนั้นเป็นเรื่องจริงพี่ไม่โกหกพี่จะโกหกเพื่อ เออ แล้วบางบางเขาก็บางบางคนอ่ะบางคนก็พยายามแบบทำกระแสโจมตีว่าเออ ไม่ใช่คู่จริง หลอกจิ้นการแสดงจิ้นเพื่องานจิ้นเพื่อสร้างกระแสนั่นนู่นนี่ พิรดาจะบอกแบบนี้ ถ้ามันคือการจิ้น เพื่องาน วันหนึ่งที่คนจับได้นุ่นมันเคยโดนคนแบบทัวร์ลงมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วว่าแม่ แล้วมันจะต้องโดนอีกเพราะเรื่องแบบเนี้ยมันไม่เอาอยู่แล้ว มันไม่เอาอยู่แล้ว
อ่ะผู้สินโอเคขอบคุณนะ
แล้วทีเนี้ย
น้องๆ
ในมุมของหนูนะ หนูพูดตรงว่า คนจะมองว่าเป็นการแสดงเราก็ไม่ซีเรียส แต่เราจะบอกแค่ว่า ชีวิตมัน จะโดนอะไร มัน มันมีอะไรให้เราเห็นอย่างชัดเจน เวลาไปไหนเขาสองคนก็ไม่เคยปิดเลยนะก็เดินด้วยกันไปไหนด้วยกันเดินด้วยกันหยอกกัน หนูก็ไม่เห็นน้องมันจะแบบปิดเลย ไปกันล่าสุด นครปฐม วันไปคุยงาน วันไปคุยงานคอนนครที่ไปคุยไปคุยงานคอนอะ ไปนั่งกินข้าวที่นครปฐมที่เซ็นทรัลนครปฐม
สองทีมนี้จบสี่นะ
มันก็เดินคู่กัน
รอบแปดทีม
หนูไม่เห็นมันจะแบบ
ก่อนจับฉลากบอกเลยว่า ผู้เล่น
ปิดบัง
สี่ร้อยบาทเพื่อ
ใส่แมส
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ป้าเป็นอะไร ป้าว่าอะไร หนูไม่เห็นอ่ะหนูขอดูก่อนนะ
ใครไม่เอาน้องพี่เหรอโอ้หรือเปล่า
แป๊บนึงขอดูก่อน
ว่าไม่ได้สามสิบแล้ว
ว่าป้าเขาพูดอะไรทำไมหนูไม่เห็นอ่ะ ทำไมมันไม่ขึ้นของหนูอ่ะ
โอ้สายยันตายไปแล้ว
ทำไมมันไม่ขึ้นของหนูอ่ะว่าป้าเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ บอกหนูทีดีว่าป้าเขาพิมพ์ว่าอะไร ฮะ ป้าเขาพิมพ์ว่าอะไรเหรอ ป้าตุ้ยอ่ะเขาพิมพ์ว่าอะไรเหรอ หนูไม่เห็นอ่ะ เขาบอกว่าแนทชอบนุ่น แนทกับนุ่นเป็นเพื่อนกันค่ะป้า ป้าจ๋า แนทกับนุ่นเป็นเพื่อนกัน ป้า แนทกับนุ่นเป็น my friend กัน
พี่น้อยพี่น้อยบางลำโพง
แนทกับนุ่นเป็น my friend This is my friend กันเลย
ไอ้คนอะไรไม่รู้เลย ถามเพจดูยัง
เป็นเพื่อนกันเลย
อย่าไปซ้อมนะมันซ้อม
ถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือ ถ้าป้ามานั่งกินหมูกระทะกับพวกหนูเนี่ย
จัดแล้วจัดแล้ว ทุกคนรู้กันเลยก่อนจับฉลากทั้งนั้น
ยกเท้าถีบกันเลย
ผมบอกเลยว่ามันจะมีปัญหา
ใช้คำนี้ดีกว่า
อย่าไปอยาก
สนิทกันแบบเป็นเพื่อนกันแบบยกเท้าถีบกันเลย
มอง
หยุมหัวกันเลยอะ
ฮะ โอ้ย น้องหนึ่งน้องหนึ่ง อ่าเสียเสียทีมเล่นพี่แล้วเว้ย
ทำไมอะ
เออเอ้ยเพื่อนหนึ่งกูหมายอยู่เนี่ย อ่ะอ๋ออ๋อเหลือตัวหนึ่งเอาไหม
หนอ
เอาไม่เอาปิดแล้วปิด
เข้าใจนะ
อ่าปิดเพจเลยนะปิดไลฟ์
เอาอย่างนี้นะป้า
อ่า
หนูบอกแบบนี้เลยนะหนูบอกป้าตรงๆแล้วก็หนูบอกหลายๆคนนะคะคือตัดคลิปหนูลงไปด่าว่า
โอเคเราเล่นจบนะ อ่าขอบคุณนะ จากทีมขอบคุณครับ วันนี้เคลียร์ในเรื่องของตัวหนังสือแล้ว
เออ หนูเป็นคนทำคู่จิ้น หนูเป็นคนบังคับให้เขารักกันรักกันเอาใจหนูอะไรเงี้ย
อ่าแล้วคิวต่อไปใครคิว
คือแม่เอาจริงป่ะ ชีวิตหนูอะไม่ได้ต้องการแบบ ไม่ได้ต้องการความฟินขนาดนั้น ถ้าหนูอยากได้ความฟินแบบว่า อยากเห็นคนเขารักกัน อยากเห็นคนเขาได้กันขนาดนั้นอะหนูเข้าไป OnlyFans หนูก็เจอแล้วนะแม่ หนูไปที่แบบ X หนูก็เจอแล้วนะ เข้าใจปะหนูหนูเข้า X หนูก็เจอแล้ว เออ หนูโอลิฟง OnlyFans พรหงพรฮับเยอะแยะมากมาย
แล้วก็
พี่กงพี่กูมีให้ดูเยอะแยะ
อ่า
อ่ะแล้วก็ไม่เสียกระตังด้วย แม่เข้าใจไหมแม่เข้าใจนะ เออ อันเนี้ยคือ เราก็ต้องเราต้องรับผิดชอบเรื่องสินส่งสินสอดอีกงานอีกเลิกอีกอะไรอีกอะไรตรงนี้เนาะ คือถ้ายังไม่เคยเห็นเขาดูแลกันเนี่ย พูดไม่ได้เลย ถ้ายังไม่เคยเห็นเขาดูแลกันพูดไม่ได
อ่า อ่ามีเพลง้ขออนุญาตห้ามพลาดนะช่วงนี้เอาไว้พลาดคู่ชิงเลยลูกพี่เปิดเพลง
เลย จริง ถ้าแม่เคยเห็น
สาวสามน้อยอะไรก็ได้หมดเลยเราขอปิดเพจเลย
ถ้าแม่เคยเห็นเขาแบบ อยู่ด้วยกัน
เอาอะไรอยู่อ่ะ
โมเมนต์อยู่ด้วยกัน
อ่าโอเค
แม่ค่อยพูด
เอาให้ด้วย
แม่ค่อยพูด อ้าว แล้วถ้าเกิดว่านุ่นกับหนูเป็นคู่จริงแล้วทำไมนุ่นถึงมานั่งข้างแนท ก็ตอนนั้นไง ก็ตอนนั้นน่ะ ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องให้น้องนั่งตรงนั้น แล้วก็ตรงนั้นเป็นที่ว่างพอดี เพราะตรงที่ข้างน้องแนทนอนอะตรงที่ข้างน้องแนทแต่งตัว ที่น้องนุ่นนั่งอยู่ปัจจุบัน จริง ๆ แล้วมันคือที่นอนของคุณพี่สมัย คุณพี่สมัยหลับตลอดหลังโรงลิเก โอเคไหม หลับตลอดหลังโรงลิเกก็เลยเป็นที่ว่างตรงนั้นแต่เวลาเขานั่งอ่ะเขาก็ ชะเง้อตลอด ผ้าใบข้างหลังฝั่ง ข้างผ้าใบข้างหลังฝั่งตาตีเปิดอ่ะฝั่งตาตาตาน้อยเปิดอ่ะ เขายังแบบฟ้องเราเลย พี่ คุณพี่ <laughs> คุณพี่ ผ้าใบข้างหลังเปิดอ่ะ เดี๋ยวใส่กางเกงอ่ะเวลา เอฟ ซี ถ่ายก็ไม่ระวัง เขายังฟ้องเราเลย เราไม่ว่าหรอกใครจะโจมตีจะทำอะไรโจมตีทำช่องโจมตีทำอะไรโจมตีเราไม่ว่าหรอก คู่จริงอ่ะมันไม่สะทกสะท้านอยู่แล้ว คู่จริงไม่สะทกสะท้านอยู่แล้วแม่ ใครว่าแน่ก็มาดิครับ ครูจริงอ่ะเขาไม่สะทกสะท้านอยู่แล้ว
อ่าตัวแทนมาดามก้อยครับจับฉลากครับรอบแปดทีมครับ
คือ ใช่ จริงๆหนูไม่อยากให้เอาแนทมาโยงเลยนะ พูดตรงๆนะแนทเป็นเด็กที่โคตรน่ารัก แนทเป็นเด็กที่โคตรน่ารัก น่ารักมาก วางตัวดีมากแนทอ่อนน้อมมาก
ต้นทีมจับฉลากรอบแปดครับ
วางตัวดีกับทุกคน มาก อะไรก็ตาม เวลามีอะไรพี่ครับ พี่ครับ ทุกอย่างเลย แนทเป็นเด็กที่โคตรน่ารักเลย หนูจะบอกแม่ นุนุ่นนอกบทเยอะค่ะ นุนุ่นเล่นนอกบทเยอะมาก นี่ถ้าเป็นผู้กำกับหนังก็คือแบบสั่งคัดเยอะมากเลยนะ ไม่มีในบทก็เล่นนอกบท คือแบบบางมีบางคนบอกว่าเออเอาเรื่องงานแต่งน้องมาหลอก เอฟ ซี เอาเรื่องมั่นน้องมาหลอก เอฟ ซี อ่ะ คือจริงๆอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ คือหนูอยากบอกว่ามันเอามาหลอกกันได้ด้วยหรอ คือเรื่องความรักเรื่องอะไรเงี้ยมันเอามาหลอกกันไม่ได้หรอก คนอื่นทำมาเราไม่รู้ เราไม่รู้คนอื่นทำมาเราไม่รู้ แต่ประสบการณ์เราที่เคยโดนทัวร์ลง เคยโดนด่าโดนสาปอ่ะ เราไม่ให้น้องเราไปอยู่จุดนั้นแน่นอน เราไม่ให้น้องเราไปอยู่แน่นอน เราไม่ให้เราไม่คิดจะให้นุกับนุ่นไปยืนอยู่จุดนั้นแน่นอน แล้วน้องเราไม่เคยโกหกใคร นุนุ่นไม่เคยโกหกใคร นุนุ่นเป็นเด็กที่โคตรน่ารัก ทำงานแต่ละวันผลิตผลงานขึ้นด้วยความตั้งใจ แสดงออกพูดทุกอย่างพูดจากความรู้สึก ถึงเขาจะตาแค่นี้อ่ะ แต่เขาก็จริงใจนะเตง นุมาอย่าอย่ามาปั่นฉันแก เขาเห็น คือช่วงเนี้ยบ้านบารมีตื่นปุ๊บอะเขาไม่ทำอะไรนะไถ่ฟีดก่อนดูก่อน อีนี่ไรอะยัง วันนี้อีพีพูดอะไร <laughs> เอางี้ ถ้าสิ่งที่พิรดาพูดไม่ใช่เรื่องจริง เอาคุณนุขึ้นมาเถียง เอาคุณนุ่นมาเถียง มาเถียงกัน ให้ใจขาดไปเลย เอามาเถียงกันให้ใจขาดไปเลย เอา พิรดาสู้วันเนี้ย เขากำลังมาแล้วอะเขากำลังจะมาหาฉันอะ ฉันสู้เขาจะสู้กับฉันไหมล่ะ มาจริงก็มาจริง เนี่ยถาเนี่ยในไหลเนี่ย แน่ใจแน่จริงเปล่าถ้าแน่จริงมาเลย แน่จริงเถียงมาอะไรที่พี่พูดไม่ใช่เรื่องจริงเถียงมา คุณกฤษดาคุณเคยขับรถไปส่งคุณนุ่นเนตรที่บ้านแล้วคุณก็ขับกลับราชบุรีจริงไหม คุณกฤษดาคุณไปเดินห้างกับคุณนุ่นเนตรบ่อยมากจริงไหม คุณกฤษดา เอาไหม เอาไหมยื่นไมค์อย่างเงี้ยเอาเปล่าคุณกฤษดากับคุณนุ่นเนตรให้สองไมค์เลยเอาไหม เอาไหมคุณกฤษดามาที่มาที่ถ้าอยู่อ่ะมาที่พิมพ์มาพิมพ์มาเลยปฏิเสธมา เวลาไปที่ร้านข้าวต้ม คุณกฤษดาจะ ให้คุณนุ่นเนตรเป็นคนสั่งเมนูปีกไก่ทอดน้ำปลาให้กินเพราะคุณกฤษดาชอบกินจริงไหม แต่คุณกฤษดาจะไม่ยอมสั่งเองจริงไหม คุณกฤษดาเถียงพิรดามา เถียงมา
ผมจะสำหรับรอบแปดทีมนะครับสุดท้ายนะครับคู่แรกนะครับออนต่ำสุด พบกับอภิรักษ์เอ็กหนึ่ง
ว่าอะไร แม่ใหม่ยังไม่เถียงพิรดาเลย
เอ็กศรีประจวบ
จริงๆจะไม่ไลฟ์เลยนะถ้าไม่ไปเจอคอมเมนต์ของยายป้านั่นน่ะ
คู่ที่สองครับเสืออีสานเจอต้นตะเคียน คู่ที่สามน้องมาเวลเจอเจ๊ติ๋มปากแดง
นักข่าวท่านหนึ่ง
และคู่ที่สี่มาดามก้อยเจอกับบิ๊กโดม
เดี๋ยวถ้าไม่เจอยายป้านั่นมาบอกว่า รักแบบเอาความรักของน้องมาหลอกเงี้ยโกหกหลอกเงี้ย จะไม่ไลฟ์เลยแต่พอไลฟ์แล้วแบบ หมา หมา ใครว่าไม่ใช่ก็เอาหลักฐานมาที